เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ ช่องวังหลวงจึงอยากนำเสนอเรื่องราวความมุ้งมิ้งสดใสของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดามาให้ได้ชมกันค่ะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ไม่มีในข่าวราชสำนักนะคะ ซึ่งก่อนที่ท่านจะไปรับชมพร้อมกัน โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องวังหลวง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ตามปกติแล้วในข่าวพระราชสำนัก เรามักจะไม่ได้ยินพระสุรเสียง ของพระบรมราชวงศ์สักเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีแต่เสียงบรรยายและการตรัสตามข้อความในพระบรมราโชวาท หรือถ้อยคำที่มีคนเขียนถวาย ให้ทรงอ่านเท่านั้น ก็จะมีแต่ในบางคลิปเท่านั้นค่ะที่ประชาชนได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ ที่เราจะได้ยินพระสุรเสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งพระองค์ก็เคยเป็นสามัญชนมาก่อน ใครเลยจะรู้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลาที่ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงเรียกพระองค์เองว่าน้องค่ะ ด้วยความที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุ อ่อนกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึง ยี่สิบหก พรรษา สมเด็จทรงมีความเป็นเด็กค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ทรงเป็นราชองครักษ์ ส่วนพระองค์ถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเช่นกัน ตามที่เราได้เห็นจากในคลิปต่างๆ ที่ทรงดูแลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิด แต่ทว่าความมุ้งมิ้งของพระองค์นั้นนะคะ ก็จะอยู่ตรงที่พระองค์ทรงเรียกพระองค์เองว่าน้อง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ โดยหลังจากที่เสร็จพระราชกรณียกิจแล้ว ทั้งสองพระองค์พระราชทานพระราชานุญาต ให้ประชาชนเฝ้ารับเสด็จ โดยมีประชาชนมากมายทูลเกล้าถวายของที่ระลึก หนึ่งในนั้นคืออาจารย์ที่ชื่อว่า อาจารย์ณกรตั้งหลักค่ะ จากวิสาหกิจชุมชนทอผ้าไหมลายโบราณ ผาศาสตร์ แก้วเวียงคำ จังหวัดมหาสารคาม และนี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานให้แก่ผู้ที่อุทิศตัว เพื่อการสืบสานการทอผ้าไหมโบราณของประเทศไทยค่ะ ที่สำคัญ เราได้ยินพระสุรเสียง ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลาที่ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเรียกพระองค์เองว่าน้องค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สมเด็จพระนางเจ้าตรัสว่า คนนี้ไงคะ อาจารย์ที่มอบผ้า อาจารย์ก็ตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้านายนกรตั้งหลัก ขอทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก ผ้าประจำจังหวัดมหาสารคาม พระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระนางเจ้าตรัสตอบว่า ที่น้องใส่ชุดของอาจารย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสตอบว่า อ้อ อาจารย์ที่น้องสัญญาว่าจะตัดชุดให้ดูใช่ไหม ได้เจอตัวจริงแล้ว สมเด็จรับสั่งว่าจะใส่ผ้าของอาจารย์ ท่านบอกว่าท่านพอใจ ขอบใจมากนะ ขอให้กำลังใจอาจารย์ในการทำงานและช่วยสมเด็จ อาจารย์นกรตอบว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้พระพุทธเจ้าค่ะ จากนั้นค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสตอบว่า ขอให้รักษามรดกสืบทอดต่อไปนะ และสมเด็จพระนางเจ้าก็ตรัสว่า อาจารย์อยู่จนครบทุกวันเลยดีมากเลย ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์นกรตอบว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่ถ้าหากคุณผู้ชมยังคงจำได้ ในตอนที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่า ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกของทั้งสองพระองค์ค่ะ ในการเสด็จครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มปิติให้แก่ชาวไทยทั่วโลก ซึ่งนอกจากชาวไทยที่ร่วมกันชื่นชมพระบารมี ผ่านภาพและการถ่ายทอดสดในพระราชพิธีแล้ว ในหลวงและพระราชินียังพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คนไทยในอังกฤษเฝ้ารับเสด็จ ณ โรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน ซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักร และในเหตุการณ์นี้นะคะก็ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้ที่เฝ้ารับเสด็จอย่างไม่ถือพระองค์ สร้างความปลาบปลื้มและปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณโน้ตกนกรสพงศทัศน์สุวรรณสราง ซึ่งปัจจุบันนะคะ คุณโน้ตนั้นมีลูกๆที่กำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษสองคนค่ะ ชื่อว่าน้องฮูโก้ธนทัศน์และน้องฮันนา ธนยาสุวรรณสรางค่ะ คุณโน้ตได้โพสต์ภาพขณะร่วมเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันที่ หก พฤษภาคม พร้อมเล่าว่า ปลาบปลื้มใจเป็นที่สุดที่ได้มีโอกาสพาเด็กๆ ร่วมชมบารมีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวง และพระราชินี ที่ทรงเสด็จมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกคิงชาลส์เมื่อวานนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้เล่าอีกว่าฮันน่าได้มีโอกาสถวายดอกไม้และการ์ดอวยพรในหลวงพระราชินี ในหลวงทรงรับดอกไม้แล้วตรัสว่าให้เอาดอกไม้ไปใส่แจกันในห้องฉันและพระราชินี ทรงตรัสว่าเดี๋ยวจะกลับมาอ่านการ์ดนะคะ ทรงพระสิริโฉมงดงามมากทั้งสองพระองค์ แม่โนตชื่นใจมากที่สุด ในขณะที่โพสต์ต่อมาค่ะได้เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขณะเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงแรมในช่วงเย็นวันเดียวกัน เพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย โดยใจความตอนหนึ่งว่า ดีใจที่ได้สอนลูกหลานเด็กนักเรียนไทยในประเทศอังกฤษ เห็นถึงความรัก ความเมตตาของในหลวงและพระราชินีของเรา ท่านทรงมีเมตตาตรัสกับเด็กๆว่า ให้ตั้งใจเรียนและรักแม่ให้มากๆ และท่านทรงรับสั่งกับฮันน่าว่า วันนี้มาอยู่รับเราตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยเหรอคะ ท่านทรงมีเมตตากับพวกเราคนไทยมากๆจริงๆ ทรงพระเจริญเพคะ ทั้งนี้นะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมยังจำได้ จะมีกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มในหลวงในดวงใจ ที่ได้เข้าเฝ้ารับเสด็จในหลวงพระราชินี ซึ่งได้ถวายตุ๊กตาหมีแพดดิงตันแด่ในหลวงและพระราชินี ซึ่งทั้ง สองพระองค์นั้นทรงแย้มพระสรวล และทรงตรัสว่า น่ารักนะเนี่ย จะพาน้องกลับบ้าน และถ้าหากได้ฟังคลิปนี้อย่างตั้งใจฟังดีๆแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่า การที่ในหลวงตรัสว่าน่ารักนะเนี่ย จะพาน้องกลับบ้าน เพราะทรงตรัสตามพระราชินีค่ะ ซึ่งพระราชินีตรัสก่อนนะคะ แล้วก็ในหลวงตรัสตามพระราชินี ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มยินดีให้แก่ประสบนิกรที่มาเข้าเฝ้าเป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งถ้าหากจะมองในแง่ของความรักและความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์นะคะ ในการที่ในหลวงนั้นตรัสตามพระราชินี นั่นเท่ากับว่าเป็นการที่ทรงคล้อยตาม ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน ในหลวงทรงแย้มพระสรวลให้กับกลุ่มคนไทยที่มารอเฝ้ารับเสด็จ เป็นการบ่งบอกว่าทรงพระสำราญในพระราชฤทัย นับตั้งแต่ที่มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา ถูกต้องตามกฎหมาย และราชประเพณีโดยสมบูรณ์ทุกประการแล้ว จึงมีพระราชโองการให้สถาปนาพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา พระอัครมเหสี เป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์นับตั้งแต่นั้นมา ในหลวงก็ทรงมีพระราชินีพระองค์นี้ที่ทรงคอยสนับสนุนพระบารมีในทุกๆด้าน จนอาจกล่าวได้ว่าพระราชินีพระองค์นี้ทรงทำให้ในหลวงทรงมีรอยยิ้ม และมีความสบายพระราชหฤทัยค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ เรื่องราวความมุ้งมิ้งของพระราชินี ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน